สวัสดีครับผมก๊อบรถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับ จะมาดูรถ Toyota VIGO ตอนเดียวนะครับ ปี 2016 นะครับ เครื่อง 2.5 นี่นะครับ สภาพสีเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ ได้แม็ก 18 นะครับ ยางหล่อๆเลยนะครับนี่ ยางล้นๆเลยนะครับ ท่านลูกค้า นี่นะครับท่านลูกค้าดูกิ๊บๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับสภาพสีภายนอก นี่นะครับ กิ๊บเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพภายใน กิ๊บกริบนะครับ มาดูห้องเครื่อง หล่อๆเลยนะครับผม นี่ เครื่องเทอร์โบ F55 ห้องเครื่องหล่อๆเลยใส่อินเตอร์มา สนใจรีบทักเลยนะครับ ราคา 239,000 บาท หรือติดต่อมาเบอร์โทร 0873210872 ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับก๊อบรถบ้านแล้วก็ในเพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ชื่อเฟซสุริยันวันชัยเป็นภาษาไทยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ